สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนา วันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับตามกันต่อกับแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดเจาะในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางเลขเด่นกันก่อนนะครับ เลขเด่นในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแนวทาง สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับสี่นะครับ ห้ากับสี่ชุดหลักไม่มานะครับ สูตรที่สอง สามกับสองมาที่เด่นสาม มาที่สามศูนย์บนนะครับ สูตรที่สาม ห้ากับหกก็หลุดนะครับสูตรที่สาม หลุดไปสองสูตรมาหนึ่งสูตรนะครับ แนวทางในงวดของวันจันทร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับ มาดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธที่สิบหกนะครับ เด่นสูตรแรก หลุดมาสองงวดแล้วนะครับพักไว้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นช่วงขาลงของสูตรนี้นะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองได้ สองกับหนึ่ง สูตรที่สามได้เจ็ดกับแปดนะครับ วันนี้นำมาเป็นแนวทางสองสูตรนะครับ สูตรที่สอง สองกับหนึ่ง สูตรที่สาม เจ็ดกับแปดนะครับ ในงวดนี้จะใช้สูตรที่สามนะครับเป็นตัวหลัก เน้นไปที่สูตรที่สามนะครับนำมาเป็นตัวหลักก็คือเจ็ดกับแปดนะครับ แนวทางเลขเด่นเลขวิ่งในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ส่วนแนวทางในชุดคู่เด่นนะครับ เจาะไปที่เก้าสอง เก้าสามมาเก้าหนึ่งนะครับ เจาะไปที่เก้าสอง เก้าสามมาเก้าหนึ่งนะครับ เจาะไปที่ศูนย์เจ็ด มาศูนย์สามนะครับ ก็ยังเจาะให้ไม่เข้านะครับสำหรับแนวทางในชุดคู่เด่น ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดของวันพุธนี้ก็ตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แนวทางในชุดเจาะกันเลยนะครับ แนวทางชุดจับคู่ในชุดแรกนะครับเป็นแนวทางในชุดเจาะเลขเด่น ในงวดนี้ให้เด่นไปที่เจ็ดกับแปดนะครับ มาดูที่ชุดเต็มนะครับ เด่นเจ็ดเจาะไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เด่นสาม แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดแปด แปดเก้า นะครับ เจาะไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นะครับ เจ็ดหก เจ็ดหก ระวังเป็นเจ็ดเก้านะครับ แนวทางชุดเจาะเลขเด่นในชุดแรกนะครับ เน้นไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้า นะครับ เป็นแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับ มาดูแนวทางในชุดคู่เด่นชุดที่สองนะครับ คู่เด่นในชุดที่สองนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองสี่ สองห้า หกห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เป็นแนวทางในชุดคู่เด่นนะครับ แนวทางในชุดคู่เด่นในชุดที่สองนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองสี่ สองห้า หกห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดเก้า เน้นไปที่หนึ่งสอง สองสี่ สองห้า ห้าหนึ่งนะครับ ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวในงวดของวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ นำมาวางเป็นแนวทางสองชุดนะครับ ชุดแรกเป็นแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นนะครับเด่นเจ็ดกับแปด เจาะไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เน้นไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้านะครับ ระวัง หกกับหัวเป็นเก้านะครับ ระวังเจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้านะครับ ชุดคู่เด่นในชุดที่สองนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองสี่ สองห้า หกห้า สี่สอง ห้าหนึ่ง แปดเก้า เน้นไปที่หนึ่งสอง สองสี่ สองห้า ห้าหนึ่งนะครับ ในงวดของวันพุธนี้นะครับก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับสำหรับแนวทาง เลขเด่นนะครับและแนวทางในชุดเจาะทั้งสองชุดนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ